อาจจะมีละเอียดขึ้นมาบ้างว่าปล่อยวางหยาบ ลงมาหาปิติ ลดปิติแล้วก็มาสุขสงัดลงไปหน่อย จากสุขก็ยังมาติดไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่ใช่อุเบกขาที่เป็นลักษณะของโลกุตระแท้นะ ไม่สุขไม่ทุกข์เขาจึงใช้คำว่าไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ย เป็นคำไวยพจน์กันเป็นซิโนนีมของอุเบกขา คนละอย่างนะไม่สุขไม่ทุกข์มันก็คือสุขทุกข์นั่นแหละคุณปฏิเสธมันเฉยๆมันยังไม่กลางนะ แต่ถ้ากลางลงไปจริงๆเลยไม่สุขไม่ทุกข์คือคุณสร้างอารมณ์ มีอาการของจิตจริงๆมันไม่ผลักมันไม่ดูดมันไม่สุขมันไม่ทุกข์มันไม่มีอารมณ์อาการสุขเป็นอย่างไร คุณต้องเข้าใจอาการนี้ด้วยตนเองปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ ไม่ต้องไม่ให้ใครมารู้แทน ใครมารู้แทนเราไม่ได้เราต้องรู้ของเราเอง อ๋อมันเป็นเช่นนี้เองอาการ สุข สุขบางเบาสุขน้อยจนกระทั่งเรือ นิดๆเท่าลุลีทะเลาะลุอีทุลีละออง เท่าไหร่ หยาบใหญ่ยักษ์บรรจุซองละอองธุลี คุณก็รู้ของมันอาการก็มันน้อยลงน้อยลง มันก็ยังมี จนกระทั่งมันไม่มี สุขก็ไม่มีทุกข์ก็ไม่มี เฉยกลางว่างคุณต้องอ่านอาการกลางว่าคุณกระทบ เนี่ยกระทบรูปรสกลิ่นเสียงกระทบด้วยตากระทบด้วยเสียงกระทบจมูกกลิ่นอะไรก็แล้วแต่สัมผัสเสียดสีเย็นร้อนอ่อนแข็งอะไรแรงเบา คุณกระทบคุณก็ อาการจิตของเราก็เฉย กลางกลางเฉย ไม่มีแรงผลักไม่มีแรงดูดไม่มีอันตาไม่มียอดไม่มีปลายไม่มีข้างไหนเลย กลางเด้งหนึ่งเดียว แข็งแรงอเนนชา ไม่ไหวไปข้างนะกระแทกกระทบกระเทือนแรงยังไงยังไงยั่วยวนหลอกรู้ทีรู้ตัวไม่รู้ตัวก็ช่าง ยังคงมั่นคง ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอเนนชา นี่ใช้ภาษาสื่อให้รู้สภาวะคุณก็ไปฝึกเอาเอง ฝึกจนได้แล้วอ๋อเราก็รู้ความเป็นเช่นนี้ คนถามว่าแล้วอารมณ์นิพพานมันเป็นยังไงอารมณ์เป็นพระอรหันต์เนี่ยจะมีอารมณ์ยังไง ก็กำลังอธิบายพวกนี้แหละ ต้องกระทบสัมผัส แล้วก็มีการ ปรากฏการจริงของคุณอ่านเองจริงๆว่าจิตของคุณมันสงบสงัด สงัดสงบวิเวกลงไปแล้วก็ไปสงบกิเลส สงบจริงๆอะคือเหตุมันคือกิเลสเนี่ยออกไปออกไปสงัดนี่มันยังเอาละคุณสงัดได้ประมาณหนึ่งทำถูกต้อง สมาธิก็ได้สงัดยังไม่ถึงสุดคือสงบ แต่ถ้าเผื่อว่ามิจฉาทิฏฐิแค่สงัด คุณก็ยังไม่ได้ยังไกลจากวิเวก เห็นไหมว่าไกลขนาดไหนคนพวกนี้ มันไม่รู้ในรายละเอียดที่จะลงไป นะเพราะฉะนั้นบรรลุฌานรูปฌานก็ตาม แล้วสำคัญไป วิธีอุบายเครื่องออกไปสะกดจิตดับสัญญา กลายเป็นอสัญญีสัตว์ รูปฌานนั่นคุณก็โง่แล้ว ยังไม่พอยังเป็นหลวงอาจารย์เดรัจฉี สอนว่า ไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอก มาดับสัญญา สะกดให้สัญญาไม่ทำงานหยุดหยุดหยุดสัญญาหยุดทำงาน สัญญาก็ไม่กำหนดรู้อะไรเลย นิ่งบื้อ หยุด ก็เลยโง่ทั้งรูปฌานก็ไม่ได้เรียนต่อไม่ได้ไขความให้หลุดมาเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆอสัญญีเพราะฉะนั้นอรูปฌาน อากาสานัญจาวิญญาณาจาอะไรเนวสัญญาทั้งหลายแหล่นั้น คือนิรมานกาย คือกายที่คุณสมมุติเอาเองทั้งนั้นต่างคนต่างสมมุติอธิสมานไม่ต่างก็ไม่รู้ของใครมา แต่อุปทานหมู่ ว่าเหมือนกันก็มันลมๆแรงๆเหมือนกันใครพูดอะไรมามันก็หยวนด้วยกันหมดนะ จึงเรียกว่าเสพอุปทานหมู่ สัมโภคกาย ร่วมบริโภคด้วยกันหมด มันสร้างขึ้นมาเองนิรมานกายทั้งนั้น ของใครของมัน ไม่มีใครเห็นของใครอธิสมาน อธิสะไม่เห็นไม่รู้ของใคร เห็นมีของตัวสมมติของตัวเห็นของตัว แล้วก็บริโภคของตัว สัมโภค แล้วก็สมมติว่ามันมีพวกอุปทานหมู่ บ้าเองทั้งนั้นนิรมาน กาย นี่กายสามนิรมานกายสัมโภคกาย อธิสมานกายชัดเจนขึ้นอีกนะ อันนี้เลยไม่ค่อยเข้าใจกันได้ง่ายๆหรอก ตั้งแต่สัมภเวสี ไม่มีที่ตั้งตาหูจมูกลิ้นกาย คุณก็เป็นวิญญาณของตัวเองล่องลอยไปจะเป็นนรกเป็นสวรรค์อะไรของคุณก็ไป ของคุณบ้าบ้าบอบอ ที่จริงแล้ววิญญาณที่เป็นสัมภเวสีมันไม่ได้พบใครมันไม่ได้อยู่กันมันก็อยู่ตัวเดียว แต่เวลามามีตาหูจมูกลิ้นกายพูดกัน มันก็เลยพูดกันรู้เรื่อง ก็ระลึกถึงขันธ์ ของตนเองแต่อดีต ที่เคยผ่านมาเรียกว่าสัญญาความจำเอาความจำมานึก นี่นะคือทิฏฐิ62อดีต18อนาคต44อนาคตคือยังไม่เป็นเราปั้นเป็นตัวเป็นตนอะไรไปแต่มันก็ปั้นไปพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าปั้นได้44นี่แหละอย่างเก่ง แล้วก็คนไหนปั้นแบบเชิงไหนมาพูดกันก็โอ้ยไปกันลองลองลองทั้งนั้นเลย อดีตก็ตามอนาคตก็ตาม ถ้าอันไหนมันไม่ตรงกันก็แย้งกันเถียงกันไปหมดเลย อันไหนตรงกันก็ไปด้วยกันลองลองลองติดสมมุติทั้งนั้น อันไหนไม่ตรงกันเถียงกัน เสร็จแล้วก็ ตีกันคนละนิกายเลย ไม่เป็นถ้ายอมเป็นนานาสังวาสก็อยู่ด้วยกันได้ ถ้าไม่เป็นนานาสังวาสก็เป็นนิกายต่างคนต่างอยู่ ใกล้กันเป็น เดือดเดือดใส่กันเลยแต่ถ้าเป็นนิกาย อยู่ด้วยกันได้ ต่างคนต่างว่าเองก็ของเองว่าข้าของข้าว่า มันก็เลยเป็นกลายเป็นตัวกูของกู
ครับ
ของเองตัวเองของเองตัวกูของกูแต่ก็อยู่ด้วยกันนะ สุเอีย สุเอีย อยู่ด้วยกัน มันก็เป็นธรรมดาธรรมชาติก็มีอยู่ในโลกอยู่เงี้ย นะ นั่นคือ สรุปนะ พวกมิจฉาทิฏฐิดับสัญญา มีแต่แม้แต่รูปฌานก็ปั้นเอง อรูปฌานนั้นยิ่งปั้นลมๆแรงๆขึ้นมาเองทั้งนั้นอากาสาก็ของกูวิญญาณของกู เนวสัญญานาสัญญาอากินจัญญาอะไรของกูทั้งนั้นนะไม่มี เป็นแต่เพียงพยัญชนะเขามีเขาก็จะมาปั้นของกูของใครของมันเองทั้งนั้น มันจะปั้นยังไงก็ได้นี่งั้นนะใช่ไหมมันจะยากอะไร สรุปแล้วก็คือว่างเปล่าศูนย์เปล่าลมๆแรงๆเพ้อๆพกๆไป อาทีนี้มาสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็รู้จักรูปฌาน นะ เดี๋ยวลองอ่านดูพารากราฟนี้ให้จบก่อน จิตวิเวกเป็นไฉนภิกษุ บรรลุปฐมฌาน มีจิตสงัดจากนิวรณ์บรรลุทุติยฌานสงัดจากวิตกวิจารบรรลุตติยฌานสงัดจากปิติ บรรลุจตุตถฌานจิตสงัดจากสุขทุกข์ บรรลุอากาสานัญจายตนะ นะพอสงัดจากสุขทุกข์แล้วก็บรรลุอากาศ มีจิตสงัดจากรูปสัญญาปฏิฆสัญญานานัตตสัญญาท่านแบ่งไว้สามเท่านั้นรูป และก็ปฏิฆะ และก็นานา ไอ้เรื่องของรูป แล้วก็นานัตและก็ปฏิฆะ ที่จริงแล้วเนี่ย ปฏิฆะเนี่ยต้องรู้ก่อน แล้วล้างก่อนแล้วก็มาล้างราคะ ราคะ รู้ทีหลังได้ เพราะจริงๆแล้วจิตมนุษย์เนี่ยมันต้องใช้การ ร่วมกันอยู่ ร่วมกันอยู่ราคะจะต้องมี ปฏิฆะไม่ต้องมีเลย ขาดกันไอ้สิ่งนี้หยาบแรง ปฏิฆะสายหยาบสายแรงสูญหมดได้ เหลือไม่หยาบไม่แรงแล้ว อย่างพวกชาวโศกนี่ ปฏิฆะหรือว่าทางรุนแรงซาดิส มาโซคิส ไม่มีละ แต่มีทางราคะราโค หยาบกลางละเอียดก็แล้วแต่ นะเราก็มาล้างตัวนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนานัตตะ อัตตาต่างๆนานานี่ต่างๆอัตตะ มันเป็นตัวตนต่างๆหยาบกลางละเอียดอะไรก็แล้วแต่กำหนดรู้ให้หมดนานัตตะสัญญาสัญญากำหนดรู้ให้หมด อัตตาต่างๆ